สวัสดีคุณอาครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมในห้องส่งแล้วก็ที่ชมอยู่ทางบ้านด้วยตื่นเต้น
ตื่นเต้นกว่าร้องเพลงไหม
ผมอยากจะบอกว่าการเป็นพิธีกรสดครั้งแรกของผมตื่นเต้นกว่าร้องเพลงอีกผมพูดเลย เหมือนตัวเองได้ย้อนกลับไปเมื่อตอน week สิบเอ็ด เอ เอฟ แปด ครับ
สู้ๆแฟนบอกสู้ๆครับ
ครับเชียร์ผมด้วยก็ได้นะครับ อยากจะบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะแล้วผมคิดว่าน้องๆคงตื่นเต้นไม่แพ้กันแน่นอนเมื่อเทียบกับความรู้สึกแล้ว
ครับ ครับโอ้ นึกถึงนึกถึงแฟนๆนะ นึกถึงแฟนๆทุกคนนะ
นึกถึงแฟนๆอยากจะบอกว่ายืนรออยู่หลังเวทีแล้วเพลงธีมดังขึ้นมานี่คือแบบเหมือนภาพเก่าๆมัน
แทบจะออกมาร้องด้วยเลย
ผมร้องอยู่หลังเวทีนะ
ครับรู้สึกยังไงบ้างการมาเป็นพิธีกรเอาว่ามา
เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นพิธีกรร่วมกับอาครับแล้วก็นี่ถือว่าเป็นพิธีกรสดครั้งแรกของผมปกติเคยเป็นแต่พิธีกรที่อยู่ในสตูดิโอถ้าเราพลาดก็แบบเทคได้ไม่เป็นไรเอาใหม่ได้
ครับ ครับ อืม อ๋อจัดรายการใช่ไหมครับ
แต่มาครั้งนี้ผมว่าผมพลาดไม่ได้ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมต้องยอมรับจริงๆว่าเสียงกรี๊ดนี่บอกเลยนะครับว่าคชานี่มีคนรักมากมายจริงๆ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายนะครับ ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่เราจะได้เห็น สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรักใครเชียร์ใครอย่าลืมโหวตให้พวกเขานะครับเพราะว่า คำตัดสินอยู่ที่การโหวตของประชาชนทั้งประเทศว่าวันนี้ใครจะได้กลับไปบ้าน เอ เอฟ หรือใครสักคนหนึ่งจะต้องออกจากการแข่งขันเพราะมีผลคะแนนโหวตจากประชาชนน้อยที่สุดครับ
ครับผมและสำหรับใครนะฮะที่ยังไม่รู้วิธีการโหวตหรือไม่รู้จะโหวตยังไงนะครับ ไปชมช่องทางการโหวตพร้อมๆกันครับ
ร่วมโหวตให้กำลังใจนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบผ่านทางมือถือ กดดอกจันสี่ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันสองหลัก ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก Big Vote ผ่านมือถือสะดวกจุใจ กดดอกจันสี่ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันสองหลัก ตามด้วยดอกจันแล้วตามด้วยจำนวนโหวตเช่น สิบโหวต ยี่สิบโหวต ห้าสิบโหวต หรือ หนึ่งร้อยโหวต แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก การโหวตทุกช่องทางราคา สี่ บาทต่อโหวตเฉพาะระบบ True Move และ True Move H ทุก หนึ่ง บาทต่อ หนึ่งโหวตจะนำไปมอบให้กับองค์กรการกุศลหลังจบรายการ ติดตามข่าวสารและช่องทางการโหวตเพิ่มเติมได้ที่ true a f dot true life dot com
สัปดาห์นี้เราเหลือนักล่าฝัน สิบสาม คนนะครับ เป็นการแข่งเดี่ยว นั่นก็หมายความว่า นักล่าฝันทุกคนจะต้องโชว์กันให้เต็มที่และให้ดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้กลับไปเรียนต่อในบ้าน เอ เอฟ กับหลักสูตรใหม่ในการพัฒนาศิลปิน ซึ่งนำโดยคุณดี้นิติพงษ์หอนาคนะครับ และวันนี้บรรดาเทรนเนอร์ทุกท่านพร้อมกันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ Voice Trainer นำทีมโดยครูโรจน์รุ่งโรจน์ดุลพันธ์ครับ Dance Trainer ครับนำทีมโดยครูอูครับ คุณเปรมจิตอำนักมณีครับ และ Acting Trainer ครับ คุณโดนัทมนัสนันท์พันเลิศวงศกุล ซึ่งติดภารกิจนะครับ วันนี้มีครูร่มร่มฉัตรธนาลาภิพัฒน์และครูเอกนะครับยินดีต้อนรับครับ ครูใหญ่แห่งบ้าน เอ เอฟ ครับ อ้าววันนี้ตาเจ็บเหรอครับ ครูต้นครับคุณสุชาติชวากูล และสำหรับโจทย์ในวันนี้ก็คือ My Voice My Music นะครับ เป็นสัปดาห์ที่ต้องใช้ทักษะนะครับในความในการร้องนะครับ โดยการนำบทเพลงเก่าๆมา rearrange ในหลากหลายสไตล์นะครับ ช่วงหน้าเรามาติดตามการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบกับ True Academy Fantasia Season ที่ สิบ ครับ